23:30 น.คือตอนนั้นอะพักอยู่ที่บ้านพักแล้วก็มีได้ยินเสียงมาที่แจ้งความที่ฐานตชดเพราะบ้านพักนั้นจะอยู่ใกล้กับฐานตชด แล้วก็เข้าไปฟังดูแล้วก็น้องสาวผู้เสียชีวิตน่ะเขามาบอกว่าพี่สาวเขาโดนยิงแต่ว่าโดนยิงเราก็ถามว่าโดนยิงตรงไหนแบบไหนอาการแบบไหนเขาบอกว่าโดนยิงที่หน้าอก
อืม
แล้วก็ส่วนแม่โดนยิงที่ศีรษะ
อืม
ว่าช่วยทีก็เลยไปกับญาติผู้เสียชีวิตเลยไปถึงที่จุดเกิดเหตุหัวหน้าก็ไปอยู่กันแล้วหัวหน้าบอกว่าเป็นคือหมดแล้วอ่ะคือเสียชีวิตแล้วแต่อีกน้องคนหนึ่งที่บาดเจ็บอ่ะคือร้องเสียงดังอย่างโวยวายก็เราก็ได้ทำแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งรพ.
อืม อืม ตอนนั้นคือตอนแรกที่เราเห็นไม่ว่าก็คือเกิดจากสาเหตุอะไร
สาเหตุการหึงหวงที่ได้ทราบที่สอบปากคำที่สอบถามลูกสาวเขานะว่ามีการหึงหวง
อืม
ว่าฝ่ายชายอ่ะฝ่ายผู้ชายเขาบอกว่าฝ่ายภรรยาของเขาอ่ะกำลังมีชู้มีแฟนมีกิ๊กอะไรแบบนั้นแหละที่ทางพ่อเขาพ่อบอกว่า
อืม
เขาก็จะยิงเขานะยิงพ่อด้วยแต่ว่าแกเหมือนว่าแกตั้งสติได้แล้วแกก็ปัดแกก็หนี
อืม
พยายามหนีเอาตัวเองให้รอดก่อน
แล้วหลังจากนั้นคือหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนายพีรพัฒน์เขา
นายเทียพัฒน์นี่ก็เอากุญแจรถซึ่งตอนนั้นรถสองคันเขาอยู่จอดเดียวกันแต่ว่ารถของนางสาวจุฑามาศนั้นอยู่ข้างหน้าเขาก็เลยคว้ากุญแจรถนางสาวจุฑามาศขับหลบหนีไปพอมาถึงที่หน้าวัดบาโหยอ่ะซึ่งเป็นโค้งอ่ะ
อืม อืม
โค้งแล้วก็จะมีแบบกั้น barrier ไว้ ก็นะว่าเหมือนความเร็วไม่ทันอ่ะก็เลยพลิก
อืม
เสร็จก็นะว่ากระจายออกมาก็พยายามเอาช่วยเหลือตัวเองออกมาจนมาพบชาวบ้านซึ่งกำลังจะไปกรีดยาง
อืม
ข่มขู่ยิงก็ยิงด้วยเป็นปืน M16 หนึ่งค่ะนะอาจจะเป็นของเขาเอง
อืม
ของหน่วยงานของเขาอ่ะ ก็ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดข่มขู่ให้ ชาวบ้านน่ะพาตัวเขาหลบหนี
อืม
ซึ่งณตอนนี้ที่ชาวบ้านเขาโทรมาบอกนะเขาบอกว่าตอนเนี้ย คนที่เขาข่มขู่ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมหรือว่าไปกับเขาหรือว่ายังไง
อืม
ที่ชาวบ้านเขามาถามมาที่ถามทางพ่อของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่ามันเคยมีการข่มขู่ตลอดพอมีการทะเลาะปากเสียงแบบเนี้ยขู่
อืม
ตลอดว่าเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวอะไรแบบนั้นภาษาสามีภรรยานะคะ